เรื่องเนรเทศไม่เป็นไร ข้าเกิดใหม่พร้อมคลังเสบียง บทที่ ห้าสิบเก้า พ่อลูกพบหน้า ใช่ขอรับ ทั้งสองชิ้นนี้เป็นของภรรยากับลูกชายข้าจริงๆ ซานหลางพยักหน้ารัวเหมือนลูกเจี๊ยบจิกข้าวสาร สีหน้าทั้งดีใจทั้งโล่งอก พวกเขาอยู่ที่ไหนหรือขอรับ น้ำเสียงของซานหลางเริ่มสั่นเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวปะปนกันเย่หลิวเซิงนิ่งไปชั่วครู่ เนื่องจากคำถามนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนเกินกว่าจะตอบตรงๆ เงียบคิดสักพัก เขาถึงเอ่ยช้าๆว่า ข้าจะพาท่านไปบ้านของสหาย สงสัยอะไรก็ค่อยถามตอนนั้นเถิด ได้ยินเช่นนี้ ซานหลางก็อดที่จะรู้สึกกังวลไม่ได้ แต่เมื่อเห็นแววตาที่นิ่งสงบของเย่หลิวเซิง เขาจึงเพียงพยักหน้ารับคำเบาๆ ขอรับ เมื่อซานหลางเช็ดคราบน้ำตาน้ำมูกหมดจดแล้ว ก็ตามเย่หลิวเซิงมายังสถานที่แห่งหนึ่ง ทันทีที่มาหยุดหน้าจวนใหญ่ ซานหลางก็ชะงักฝีเท้าทันที ก่อนจะแหงนหน้ามองประตูจวนด้วยสีหน้าตกตะลึงและสับสน ที่เขาตกใจไม่ใช่เพราะความโอ่อ่าของจวน เพียงแต่คาดไม่ถึงว่าคนที่ช่วยภรรยาและบุตรชายของตนจะเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ แน่นอนว่าข่าวการเดินทางมาแดนใต้ขององค์ชายสาม สำนักหลิวเหยาย่อมทราบดี เพียงแต่สำนักมีกฎว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของราชสำนัก ผู้นำสำนักหลิวเหยาจึงไม่ได้มาถวายคำนับองค์ชายสาม เย่หลิวเซิงนำทางซานหลางเข้ามาในจวน ราวกับเป็นบ้านของตนเอง เมื่อคนรับใช้เห็นเขาต่างก็ก้มศีรษะให้ ซานหลางรู้สึกแปลกใจ ครุ่นคิดเล็กน้อยจึงถามออกมาตรงๆ ท่านเย่หลิวเซิง ท่านเป็นใครกันแน่ขอรับ เย่หลิวเซิงยิ้มอย่างเป็นมิตรแล้วตอบ อภัยที่ก่อนหน้านี้ข้าไม่ได้บอกท่านซานหลางตรงๆ ท่านคงรู้ว่าที่นี่คือที่พำนับขององค์ชายสามและองค์หญิงสี่ใช่หรือไม่ ซานหลางพยักหน้าทีหนึ่ง ข้าคือที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์ขององค์หญิง ซานหลางเบิกตากว้างด้วยความแปลกใจ แต่เพียงครู่สั้นๆ สีหน้าของเขาก็แสดงออกถึงอารมณ์ที่ซับซ้อน แถมยังค่อนไปทางไม่สบอารมณ์ เย่หลิวเซิงสังเกตเห็นอารมณ์สับสนบนใบหน้าของซานหลาง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ครั้นทั้งสองเดินเข้ามาสักพัก พ่อบ้านก็รีบออกมาต้อนรับอย่างเป็นมิตร พร้อมเชิญให้พวกเขาไปนั่งในห้องรับรองแขก ก่อนสาวใช้จะนำชาชั้นเลิศเข้ามาเสิร์ฟ ทั้งสองดื่มชาไปได้สองสามอึก ตอนนั้นเองเด็กสาวคนหนึ่งกับเด็กชายสองคนก็เดินเข้ามา เมื่อเห็นใบหน้าของเด็กชายตัวเล็กที่สุดชัดๆ ซานหลางก็ลุกขึ้นพรึบ อารมณ์บนใบหน้าปรากฏแววตื่นเต้นและดีใจสุดขีด ด้วยเพราะในสายตาของซานหลาง มีเพียงซานหมิงผู้เป็นลูกชายเท่านั้น เขาจึงลืมกระทั่งว่าต้องคำนับองค์ชายและองค์หญิง อา อาหมิงลูกพ่อ ซานหลางตาแดงก่ำก่อนจะร้องไห้โฮออกมา เจ้าตัวจิ๋วเอียงศีรษะมองชายหนุ่มตรงหน้า ดวงตากลมโตกระพริบปริบๆอย่างสงสัย แต่ไม่นานนักเด็กชายก็เบิกตากว้างตะโกนว่า พ่อ ใช่ พ่อเอง ข้าคือพ่อเจ้าเอง โฮ โฮ ซานหลางย่อตัวลงกอดลูกชายไว้แน่น ร้องไห้ขี้มูกโป่งท่าทางงองแงยิ่งกว่าเด็กเล็กๆเสียอีก ทว่ากลับกัน เจ้าตัวจิ๋วใช้มืออ้วนๆ ลูบแผ่นหลังปลอบผู้เป็นพ่อ ทั้งปากเล็กๆยังพูดว่า โอ้ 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 อย่าร้องนะเด็กดี ภาพนั้นทำเอาคนในห้องโถงรับรองทั้งขบขันและตื้นตันใจไปตามๆกัน ก่อนที่น้ำตาของซานหลางจะไหลท่วมห้องรับรอง เย่หลิวเซิงรีบกระแอมไอเสียงดังเพื่อเตือนสติ ซานหลางตระหนักได้ในตอนนั้น เขารีบเช็ดน้ำตาและน้ำมูกก่อนจะยืนหลังตรงด้วยท่าทางสำรวม ประสานมือโค้งศีรษะคำนับให้เซี่ยหยู่และเซี่ยอี้ เซี่ยหยู่ไม่อยากเสียเวลาจึงบอกให้ทุกคนนั่งลงและค่อยคุยกัน เมื่อซานหลางสงบสติอารมณ์ได้แล้ว เซี่ยหยู่ถึงเล่าเรื่องที่บังเอิญช่วยเหลือซานหมิงไว้ รวมถึงเรื่องศพสตรีนางหนึ่ง ที่คาดว่าเป็นมารดาของซานหมิง ที่หน้าประตูเมืองซีหนานเวลานั้นมีศพตายเกลื่อน ด้วยกลัวว่าจะเกิดโรคระบาดตามมาทีหลัง เซี่ยหยู่จึงสั่งให้รีบจัดการกับศพของผู้อพยพด้วยการเผา ซานหลางเข้าใจดี แม้จะรู้สึกเศร้าใจที่ไม่สามารถนำศพภรรยากลับมาฝังที่สุสานตระกูลซานได้ แต่อย่างน้อยเขาก็ได้ลูกชายกลับคืนมา เมื่อเรื่องสำคัญทั้งหมดถูกคลี่คลายลงแล้ว ซานหลางก็หันมามองบุตรชายด้วยแววตาอ่อนโยนและรักใคร่ อาหมิง กลับไปสำนักหลิวเหยา กลับบ้านกับพ่อนะลูก ทุกคนรอเจ้าอยู่โดยเฉพาะท่านปู่ ท่านกระวนกระวายใจจนแทบไม่เป็นอันทำอะไรเลย ดวงตาแป๋วแววของซานหมิงจ้องมองบิดาอย่างตั้งใจ ใบหน้าเล็กๆฉายแววครุ่นคิด เพียงชั่วอึดใจ เจ้าตัวจิ๋วก็ส่ายหน้าเบาๆ และตอบกลับอย่างไม่ลังเลว่า ไม่ขอรับ ข้าจะอยู่กับพี่หญิงและพี่ชายขอรับ คำตอบนั้นแทบทำเอาซานหลางตกจากเก้าอี้ ลูกชายไม่ยอมกลับสำนักด้วยกันก็เรื่องหนึ่ง แต่คำเรียกพี่หญิงกับพี่ชาย สามัญชนอย่างพวกเขาจะใช้เรียกเชื้อพระวงศ์ได้อย่างไร ลูกเอ๋ย เจ้าจะเรียกองค์ชายกับองค์หญิงเช่นนั้นไม่ได้นะลูก ซานหลางรีบเอ่ยเตือนอย่างตื่นตระหนก สีหน้าของเขาเหมือนจะร่ำไห้ออกมาอยู่รอมร่อ ทว่าเด็กชายตัวน้อยกลับมองบิดาด้วยแววตาไร้เดียงสาอย่างที่สุด แถมยังเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ ซานหลางเห็นปฏิกิริยาเช่นนั้นก็รู้ว่าอาหมิงยังเด็ก ย่อมไม่เข้าใจธรรมเนียมปฏิบัติ เขาจึงทำได้เพียงถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนจะรีบลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ปรับท่าทางให้สำรวม จากนั้นก็ประสานมือโค้งศีรษะคำนับให้กับเชื้อพระวงศ์ทั้งสอง อย่างนอบน้อมทันที ซานหมิงยังเด็ก ไม่รู้ความและมารยาทในการเรียกขาน โปรดอภัยให้เขาด้วยพะยะค่ะ ซี่อยู่หัวเราะอย่างไม่ใส่ใจ ท่านไม่ต้องคิดมากหรอก อาหมิงน่ารักยิ่งกว่าน้องชายข้า ไม่สิ น่ารักเหมือนน้องชายข้าเลยต่างหาก ให้เรียกพี่สาวนั่นแหละข้าไม่ถือสา ซี่อุ้ยเหล่ตามองพี่สาวก่อนจะพูดเสียงใส พวกเราสัญญากันว่าจะเรียนหนังสือกับวรยุทธ์ด้วยกัน พ่อขอรับ ข้าอยากเรียนหนังสือกับพี่ชายอุ้ย ซานหมิงอ้อนพ่อเสียงใส ใบหน้าเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ซานหลางลังเลเล็กน้อย แต่ที่สำนักก็มีอาจารย์สอนหนังสือให้เจ้าอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ซานหมิงรีบส่ายหน้า ไม่เหมือนกันขอรับ อยู่ที่นี่ข้าได้กินของอร่อยๆเยอะแยะ แต่ที่สำนักไม่มี พอพูดจบดวงตาของเจ้าตัวจิ๋วก็เป็นประกาย แถมยังมีน้ำลายสอเล็กๆที่มุมปากด้วย เห็นท่าทางตะกละตะกลามของลูกชาย ซานหลางก็หน้าแดงด้วยรู้สึกอาย เจ้าลูกชายตัวน้อยของเขาเป็นคนเห็นแก่กินตั้งแต่เมื่อไร เห็นบิดายังไม่ยอมตอบ เจ้าตัวน้อยก็คิดว่าบิดาคงไม่ยอมให้อยู่กับพี่ชายและพี่สาว เขารีบกระโดดลงจากเก้าอี้ วิ่งเข้าไปคล้องแขนเซี่ยอยู่ข้างหนึ่ง และแขนของเซี่ยอี้อีกข้างหนึ่ง พ่อขอรับ ให้ข้าอยู่กับพี่หญิงและพี่ชายอี้นะขอรับ เห็นลูกชายอ้อนวอนสุดชีวิต หัวใจของซานหลางพลันอ่อนยวบ แต่กระนั้นเขาก็อดรู้สึกหนักใจไม่ได้ เพราะอีกฝ่ายเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ แม้ตระกูลซานจะไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับราชสำนัก แต่หากเลี่ยงความเกี่ยวข้องได้ก็ย่อมอยากเลี่ยงที่อยู่ลูบศีรษะเล็กๆของซานหมิงด้วยความเอ็นดู ก่อนเอ่ยเสียงนุ่ม ในเมื่อเด็กๆสนิทกันขนาดนี้ คิดเสียว่าฝากอาหมิงไว้กับข้าชั่วคราวก็แล้วกันเถิด ซานหลางนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหันมองเย่หลิวเซิงที่นั่งเงียบมาตลอดเพื่อขอความเห็น เย่หลิวเซิงพยักหน้าเบาๆให้อีกฝ่ายเป็นเชิงเห็นด้วย หลังจากลังเลอยู่พักใหญ่ ในที่สุดซานหลางก็ยอมอนุญาตให้ลูกชายอยู่ต่อ ซานหมิงดีใจจนยิ้มแก้มปริ วิ่งรีบเข้ามากอดบิดาแน่น เด็กคนนี้ช่างรู้ความ สองพ่อลูกกอดกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนซานหลางจะถอนหายใจเบาๆ ถ้าอย่างนั้นพ่อจะกลับไปที่สำนัก บอกเรื่องของเจ้ากับท่านปู่ให้รู้ก่อนนะ พูดจบเขาก็ลูบศีรษะลูกชายอีกครั้ง กอดให้หายคิดถึงอีกรอบ ก่อนจะเดินคอตกออกจากจวนด้วยท่าทางหงอยๆ เย่หลิวเซิงลุกขึ้นเดินตามไปส่งซานหลาง ระหว่างทางเขาก็ตัดสินใจเอ่ยถามในสิ่งที่ค้างคาใจอย่างไม่ปิดบัง ท่านซานหลาง ดูเหมือนท่านจะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีต่อเชื้อพระวงศ์ มีเหตุผลเบื้องหลังอะไรหรือ